ผมมีโอกาสได้เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับหอพักไปให้เพื่อนๆฟังก็หลายๆเรื่องนะครับซึ่งตัวผมเองก็พอจะจับสังเกตอะไรได้บางอย่างนะครับว่าหอพักที่มันรูปทรงแปลกๆรวมถึงการจัด layout แบบแปลกๆหอพักที่เป็นลักษณะแบบนี้ทำให้เรามีโอกาสได้พบเจอเรื่องราวหลอนๆมากเลยล่ะครับเรื่องราวในวันนี้ก็เช่นเดียวกันครับผมได้หยิบยกเรื่องราวของหอพักที่หนึ่งที่มีลักษณะเหมือนอย่างที่ผมบอกไปซึ่งหอพักแห่งนี้ก็มีเรื่องราวที่น่ากลัวซ่อนอยู่ ส่วนเรื่องราวเรื่องนี้จะน่ากลัวและสนุกตื่นเต้นขนาดไหนก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องนี้กันรบกวนเพื่อนๆช่วยกดไลค์ให้คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วเรามาฟังเรื่องนี้กันดีกว่าครับ เรื่องราวเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของคุณต้นครับเป็นประสบการณ์ตรงที่เกิดขึ้นกับตัวเขาเอง ซึ่งเรื่องนี้ต้องย้อนหลังกลับไปในปี 2555 ในตอนนั้นตัวของคุณต้นยังคงเรียนอยู่ครับ คุณต้นเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งทางภาคเหนือ คุณต้นบอกว่าตัวเขาเองก็เป็นนักศึกษาทั่วไปที่ยังคงแชร์หอพักอยู่กับเพื่อนครับ แต่หลังจากที่คุณต้นอยู่กับเพื่อนมาได้ไม่นานทั้งสองคนก็เกิดทะเลาะกัน เป็นเหตุทำให้คุณต้นต้องหาที่อยู่ใหม่ คุณต้นก็เลยนำเรื่องนี้ไปปรึกษาเพื่อนอีกคนหนึ่งบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยอยากจะหาห้องพักใหม่แต่ว่าเงื่อนไขคืออยากจะได้ราคาที่มันถูกหน่อยครับ เพราะว่าในช่วงนั้นตัวเขายังไม่มีเงินสักเท่าไหร่ เพื่อนก็เลยอาสาที่จะหาหอพักให้ ซึ่งหลังจากที่หาอยู่ได้ไม่นานเพื่อนก็ได้ไปเจอกับหอพักที่หนึ่ง แต่จะเรียกว่าเป็นหอพักซะทีเดียวมันก็ไม่ถูกต้องสักเท่าไหร่ครับเพราะว่าตัวตึกตัวอาคารแห่งนี้จะเป็นอาคารแบบเก่าเป็นลักษณะคล้ายกับตึกแถวแต่ว่าถูกดัดแปลงให้เป็นหอพักอาคารแห่งนี้ถูกปลูกติดกันจำนวน4อาคารจะมีทางเดินทางขึ้นอยู่ตรงกลางครับส่วนทางด้านซ้ายและทางด้านขวาก็จะเป็นห้องพัก1ชั้นจะมี2ห้องนอนมีด้วยกัน4ชั้นด้วยกัน โดยราคาในตอนนั้นจะอยู่ที่เดือนละประมาณ 1,500 บาท ซึ่งมันเป็นราคาที่ถูกมากๆราคาถูกที่ว่าดีแล้วแต่มันก็ยังมีสิ่งหนึ่งที่มันดีกว่านั้นอีกครับเพราะว่าภายในห้องมีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกครบทุกอย่าง ตั้งแต่ทีวีตู้เย็นโต๊ะเครื่องแป้งเครื่องทำน้ำอุ่นไมโครเวฟแถมยังมีแอร์ให้ด้วยนะครับ ซึ่งเมื่อเห็นเป็นแบบนั้นทำให้คุณต้นกับเพื่อนตัดสินใจเช่าอย่างไม่คิดเลยครับ แต่ทั้งสองคนจะอยู่คนละห้องกันนะครับเพื่อนจะพักอยู่ที่ชั้น2ส่วนคุณต้นจะพักอยู่ที่ชั้น3จนมาถึงวันย้ายของเข้าวันแรกครับทั้งสองคนก็ทำการย้ายของเข้าไปในช่วงเวลาประมาณ6 โมงเย็น กว่าจะย้ายกว่าจะทำอะไรเสร็จเวลาก็ล่วงเลยไปประมาณทุ่มกว่าๆโดยความเหนื่อยล้าจากการย้ายของทำให้หลังจากที่คุณต้นนอนเล่นอยู่ในห้องได้แค่เพียงสักพักเดียวคุณต้นก็หลับไปแบบไม่รู้ตัว มารู้สึกตัวอีกทีในช่วงเวลาประมาณ4 ทุ่มเพราะว่าตัวเขาเองได้ยินเสียงอะไรบางอย่างดังมาจากด้านนอกเสียงที่ได้ยินนั้นเป็นเสียงเหมือนเด็กกำลังคุยกันครับ เป็นเด็กผู้ชายคนหนึ่งคุยกับเด็กผู้หญิง ทั้งสองคนก็พูดคุยกันแบบเบาๆแต่ด้วยความเงียบของตัวตึกทำให้คุณต้นค่อนข้างที่จะได้ยินเสียงนั้นอย่างชัดเจนครับ เด็กสองคนนั้นพูดคุยกันอยู่ได้ประมาณสัก1 ชั่วโมงหลังจากนั้นก็เริ่มเล่นกัน แต่การเล่นนั้นทำให้คุณต้นขนลุกอย่างบอกไม่ถูก เพราะว่าเด็กสองคนนั้นเล่นหมอนซ่อนผ้ากันครับ เล่นกันอย่างสนุกสนานจนพอถึงช่วงเวลาประมาณเที่ยงคืนเสียงเด็กที่เล่นกันอยู่ก็ค่อยๆเงียบลงไปแต่ว่าเงียบลงไปได้แค่เพียงแป๊บเดียวครับคุณต้นก็ได้ยินเสียงคนลากเก้าอี้อยู่ที่ชั้น4เสียงที่ได้ยินนั้นเป็นเสียงลากเก้าอี้ครับบวกกับคนนั่งเก้าอี้แบบสองขาแล้วก็โยกตัวไปมา กึกกัก กึกกัก เสียงเป็นแบบนี้จนกระทั่งตีหนึ่ง คุณต้นด้วยความที่ไม่ได้คิดอะไรก็พยายามนอนต่อไปเรื่อยๆจนสุดท้ายก็หลับครับ แต่หลับไปได้แค่เพียงครึ่งชั่วโมงเท่านั้นตัวเขาเองก็ต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมาอีกครั้งเพราะได้ยินเสียงผู้หญิงคนหนึ่งกำลังทะเลาะกับใครสักคนผ่านทางโทรศัพท์ ประโยคสุดท้ายที่คุณต้นได้ยินผู้หญิงคนนั้นพูดขึ้นมาว่า เออเดี๋ยวกูออกไปกูจะออกไปเคลียร์กับมึงเอง พูดจบประโยคก็ตามด้วยเสียงปิดประตูที่ชั้น4เสียงวิ่งลงบันไดเสียงเปิดประตูคีย์การ์ดที่หน้าตึกแล้วก็เงียบไป ในใจตอนนั้นคุณต้นบอกว่าตัวเขาเองไม่ได้คิดอะไรเลยนะครับน่าจะเป็นเสียงคนที่ใช้ชีวิตอยู่ในตึกแห่งนี้ก็คงเป็นเรื่องปกติ เช้าวันต่อมาคุณต้นก็เดินทางออกไปเรียนตามปกติครับแต่ในจังหวะที่เปิดประตูออกมานั้นคุณต้นก็ได้พบเข้ากับน้องห้องฝั่งตรงข้าม ทั้งสองคนเปิดประตูมาเจอกันพอดีน้องคนนั้นก็ตกใจครับทำให้ทั้งสองคนได้พูดคุยกัน คุณต้นเลยรู้ว่าน้องคนนี้ชื่อว่าเอิร์ธครับ เอิร์ธเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยเดียวกับคุณต้น แต่ตลอดบทสนทนานั้นเอิร์ธก็พยายามถามกับคุณต้นว่าพี่อยู่ได้แน่นะ พี่อยู่เป็นเพื่อนผมก่อนนะ ซึ่งคุณต้นก็ตอบไปแบบคนไม่ได้คิดอะไรครับบอกว่าอยู่ได้อยู่ได้สบายเลย หลังจากนั้นทั้งสองคนก็แยกย้ายกันไปเรียน คุณต้นก็ใช้ชีวิตอยู่ที่หอพักแห่งนี้มาโดยตลอดนะครับ แต่ตลอดเวลาที่พักอยู่ที่นี่เหตุการณ์ทุกอย่างเหมือนที่ผมเล่าให้เพื่อนๆฟังครับมันก็ยังคงเกิดขึ้นทุกคืนได้ยินเสียงเด็กคุยกันเสียงเด็กเล่นกันเสียงผู้หญิงทะเลาะกับใครสักคนแล้วก็วิ่งออกจากหอไป เสียงแบบนี้เกิดขึ้นแทบจะทุกคืนเลยก็ว่าได้ เวลาผ่านมาจนถึงเดือนตุลาของปีนั้นเป็นช่วงเวลาที่ใกล้จะปิดเทอม ในช่วงกลางเดือนอยู่ดีๆเพื่อนที่พักอยู่ที่ชั้น2ก็ได้โทรมาหาครับเพื่อนโทรมาบอกว่าต้นกูย้ายออกแล้วนะ เมื่อได้ยินแบบนั้นคุณต้นก็ตกใจครับพยายามสอบถามกับเพื่อนว่าเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า เพื่อนบอกกับคุณต้นว่าตัวเขาเองมีปัญหาทางด้านการเงินนิดหน่อยเลยมีความจำเป็นต้องย้ายออก โดยเพื่อนเองจะย้ายไปอยู่กับคุณน้าที่อยู่บ้านใกล้ๆกับมหาวิทยาลัย คุณต้นก็พอจะเข้าใจเหตุผลอยู่นะครับก็เลยไม่ได้ว่าอะไร แต่ก่อนที่จะวางสายเพื่อนก็ถามกับคุณต้นว่า มึงอยู่ได้แน่นะต้น คุณต้นก็เลยตอบไปครับว่าตัวเขาเองอยู่ได้ไม่ต้องเป็นห่วง เวลาก็ผ่านไปจนเข้าสู่ช่วงจะเปิดเทอมคุณต้นก็เดินทางกลับมาที่หอพักอีกครั้ง ซึ่งตอนที่กลับมาก็ได้เจอเอิร์ธที่นั่งอยู่ที่หน้าหอครับ คุณต้นก็เลยพูดทักทายพร้อมทั้งถามเอิร์ธว่าทำไมไม่เข้าไปที่ด้านในล่ะเข้าไม่ได้เหรอ เอิร์ธได้แต่พยักหน้า คุณต้นก็เลยใช้คีย์การ์ดของตัวเองแตะเข้าที่ประตูแล้วก็ชวนเอิร์ธให้เข้ามาด้านใน ซึ่งตอนที่เดินขึ้นมาเอิร์ธก็ได้มีการบ่นเล็กน้อยนะครับบอกว่าพี่ตอนนี้คนในหอเขาย้ายออกกันหมดเลยไม่รู้ว่าเกิดจากอะไร คุณต้นก็เลยได้แต่ปลอบใจไปบอกว่าน่าจะเป็นช่วงฝึกงานคนย้ายออกก็คงเป็นเรื่องปกติแหละ เพราะว่าเดี๋ยวปีหน้าพี่ก็คงต้องย้ายออกเหมือนกันเพราะว่าพี่ต้องไปฝึกงาน คุณเอิร์ธก็เลยมองหน้ากับคุณต้นครับแล้วก็ถามกับคุณต้นว่าพี่ พี่อยู่ได้แน่นะ พี่อยู่เป็นเพื่อนผมก่อนนะ คำถามนี้เป็นคำถามที่คุณต้นได้ยินจนชินเลยครับตั้งแต่มาอยู่ที่นี่ตัวเขาเองก็เลยไม่ได้คิดอะไร ซึ่งทุกเช้าเวลาที่คุณต้นเปิดประตูห้องเพื่อที่จะออกไปเรียนนั้นก็มักจะเจอเอิร์ธที่ยืนรออยู่ตรงหน้าห้องของเขาเอิร์ธมักจะพูดคำเดิมๆซ้ำไปซ้ำมาบอกว่าพี่พี่อยู่ได้แน่นะพี่อยู่เป็นเพื่อนผมก่อนนะ พูดอยู่แค่นี้เป็นประจำทุกวันเลยครับเวลาผ่านมาจนกระทั่งคุณต้นจะต้องไปฝึกงาน ในเช้าวันหนึ่งหลังจากที่ได้เจอกับเอิร์ธคุณต้นก็เลยฝากฝังกับเอิร์ธว่าอยากจะฝากให้ดูแลมอเตอร์ไซค์ไว้สัก 2-3 วัน เพราะว่าช่วงนั้นเป็นช่วงบอลโลกครับมอเตอร์ไซค์ในมหาวิทยาลัยหายบ่อยมากๆแล้วยิ่งเขาต้องไม่อยู่หลายวันเขาก็เลยคิดว่าฝากกับเอิร์ธไว้น่าจะปลอดภัยกว่า ซึ่งหลังจากนั้นคุณต้นก็เดินทางออกไปที่ฝึกงานครับ หลายวันผ่านมาคุณต้นก็กลับมาที่หอพักอีกครั้งพร้อมกับได้เจอกับเอิร์ธที่นั่งอยู่บริเวณที่จอดรถมอเตอร์ไซค์ คุณต้นก็ได้พบว่ามอเตอร์ไซค์ที่ได้ฝากไว้สะอาดเอี่ยมเลยครับแสดงว่าเอิร์ธเนี่ยดูแลรักษาอย่างดี คุณต้นก็ได้ขอบคุณที่ดูแลมอเตอร์ไซค์ให้นะครับและได้ถามกับเอิร์ธว่าทำไมถึงไม่เข้าไปรอที่ด้านในล่ะ เอิร์ธก็เลยบอกกับคุณต้นว่าตัวเขาเองเนี่ยลืมคีย์การ์ดไว้ในห้องครับ คุณต้นก็เลยใช้คีย์การ์ดของตัวเองเปิดประตูและก็พากันเดินเข้ามา เอิร์ธได้ถามกับคุณต้นนะครับว่าพี่พี่จะย้ายออกวันไหน คุณต้นเลยบอกกลับไปว่าอีกสัก 2-3 วันเดี๋ยวก็ย้ายออกแล้วล่ะ เอิร์ธได้ยินคำตอบแบบนั้นก็ถึงกับทำหน้าซึม 2-3 วันผ่านมาจนถึงวันที่ย้ายออก คุณต้นก็ได้นำรถกระบะมาขนของออกจากหอ ในเช้าวันนั้นคุณต้นไม่ได้เจอกับเอิร์ธนะครับ พยายามมองหา พยายามติดต่อแต่ว่าก็ติดต่อไม่ได้ จนถึงใกล้จะขนของเสร็จครับ อยู่ดีๆ เอิร์ธก็โผล่มาด้วยหน้าตาเศร้าๆ รู้ได้เลยว่าเสียใจอย่างแน่นอน ซึ่งในตอนนั้นคุณต้นก็พยายามปลอบใจนะครับ บอกว่าไม่ต้องเสียใจ พี่แค่ย้ายออก เดี๋ยววันรับปริญญาเดี๋ยวเราก็ได้เจอกัน เอิร์ธได้ยินแบบนั้นก็เดินเข้ามากอดครับ และได้พูดกับคุณต้นต่อว่า พี่ ผมคงไม่ได้เจอพี่อีกแล้วล่ะ หลังจากนั้นเอิร์ธก็เดินหายเข้าไปในห้อง คุณต้นก็รู้สึกแปลกๆนะครับ ได้แต่คิดว่าทำไมเอิร์ธถึงพูดอะไรที่เป็นลาง ด้วยความที่ในวันนั้นเป็นวันสุดท้าย คุณต้นก็เลยเดินเข้าไปที่ห้องส่วนกลางครับ เพื่อตั้งใจไปเคลียร์พวกค่าใช้จ่ายต่างๆ และด้วยความสงสัยคุณต้นก็เลยถามกับพี่เจ้าของหอไปตรงๆครับ บอกว่าพี่ ผมถามจริงๆเถอะ ที่ชั้น4มันมีอะไร ตั้งแต่ผมย้ายมาอยู่ที่นี่มันมีเสียงดังขึ้นมาทุกคืนเลยนะ พี่เจ้าของหอก็ทำหน้าแปลกๆครับ พร้อมทั้งบอกกับคุณต้นว่า ถ้าพี่เล่าให้ฟังสัญญานะ ว่าจะไม่บอกใครจนกว่าพี่จะขายตึกได้ คุณต้นได้ยินแบบนั้นก็เลยรับปากไปครับ เพราะว่าเขาอยากจะรู้ พี่เขาก็เลยพาเดินออกจากห้อง เดินตรงขึ้นไปที่ชั้น4และเมื่อเปิดประตูเข้าไป ภาพที่เห็นก็ทำให้คุณต้นต้องขนลุกไปทั้งตัว ที่ด้านในห้องนั้นมีรูปหน้าศพของผู้หญิงคนหนึ่งถูกตั้งไว้ครับ พี่เจ้าของหอบอกกับคุณต้นว่า ผู้หญิงคนนี้คือเพื่อนของลูกสาวเขา ทั้งสองคนรักแล้วก็สนิทกันมาก เพื่อนคนนี้เสียเพราะว่าเธอขี่มอเตอร์ไซค์ออกไป เพื่อตั้งใจที่จะออกไปเคลียร์กับแฟน แต่เธอก็ได้ประสบอุบัติเหตุ เพราะว่าชายชุดนอนเข้าไปพันกับล้อของรถ เธอเลยหัวกระแทกพื้นจนเสียชีวิต ลูกสาวกับเพื่อนคนนี้สนิทกันมาก ลูกสาวก็เลยขอร้องบอกให้เก็บห้องนี้ไว้ เพราะว่าลูกสาวยังคงรู้สึกได้ว่าเพื่อนยังคงพักอาศัยอยู่ที่ห้องนี้ เมื่อได้ยินแบบนั้นคุณต้นก็ขนลุกไปทั้งตัวครับ แต่ความน่ากลัวมันไม่ได้จบแค่เพียงเท่านั้นสิครับ เพราะเมื่อหันไปทางด้านขวาที่มุมหนึ่งของห้อง คุณต้นได้เจอกับตู้ใบหนึ่ง ซึ่งที่ด้านในตู้นั้นเต็มไปด้วยกุมารทองจำนวนมากเลยครับ ที่บอกว่าจำนวนมากคือมีมากกว่า 40 ตนนะครับ ไม่ได้มีแค่เพียงกุมารด้วย ในตู้ใบนั้นยังเต็มไปด้วยเครื่องรางของขลังมากมาย รวมทั้งล็อกเก็ตกระดูกบรรพบุรุษ ที่วางอยู่จะเต็มตู้จนแทบไม่มีที่ว่าง ที่ใกล้ๆกันข้างๆตู้นั้น มีพระประธานองค์ใหญ่ที่หน้าตักมากกว่า 20 นิ้วตั้งอยู่ในห้องนั้นด้วย ผนังห้องเต็มไปด้วยผ้ายันที่ถูกแปะเรียงรายไว้เต็มฝาผนัง รวมทั้งได้มีการขึงสายสิญจน์ล้อมกรอบไว้ภายในห้อง พี่เจ้าของหอได้เล่าให้ฟังว่ากุมารทองรวมถึงเครื่องรางต่างๆที่วางอยู่ในห้องนี้เป็นของผู้เช่าทั้งหมดครับ บางคนก็ลืมไว้หรือว่าบางคนก็ตั้งใจไม่เอาไปด้วยพี่เจ้าของหอเองไม่รู้ว่าจะทำยังไงกับสิ่งของพวกนี้ดี จะเอาไปทิ้งหรือว่าจะเอาไปทำยังไงก็ไม่รู้วิธีจัดการ พี่เขาก็เลยตัดสินใจนำมารวมไว้ในห้องนี้ครับ เมื่อเป็นแบบนั้นคุณต้นก็นึกถึงคำพูดของเอิร์ธขึ้นมาทันทีครับที่เอิร์ธมักจะชอบถามว่าพี่อยู่ได้แน่นะพี่อยู่เป็นเพื่อนผมก่อนนะคุณต้นก็เลยเล่าเรื่องนี้ให้พี่เจ้าของหอฟังซึ่งตอนที่ฟังพี่เขาก็ทำหน้าแปลกๆอยู่เหมือนกันนะครับ พี่เขาถามกับคุณต้นว่าต้นเจอเอิร์ธด้วยเหรอ คุณต้นก็บอกไปนะครับว่าเจอสิพี่เมื่อกี้ยังคุยกันอยู่เลย พี่เจ้าของหอก็เลยเดินนำคุณต้นลงมาที่ห้องของเอิร์ธครับ แล้วก็เปิดประตูเข้าไปที่ด้านใน ตอนที่เปิดเข้าไปคุณต้นก็ได้แต่รู้สึกงงนะครับเพราะว่าภายในห้องของเอิร์ธนั้นไม่มีเฟอร์นิเจอร์อยู่เลยแม้แต่ชิ้นเดียว กลายเป็นห้องเปล่าๆที่ไม่มีใครอาศัยอยู่ พี่เขาเลยเล่าให้ฟังว่าเอิร์ธเสียชีวิตไปจากอุบัติเหตุตั้งแต่ตุลาคมปีที่แล้วเมื่อได้ยินแบบนั้นคุณต้นรู้สึกช็อกเป็นอย่างมากไม่เข้าใจและไม่แน่ใจเลยว่าสิ่งที่พี่เจ้าของหอพูดอยู่ตอนนี้เป็นเรื่องจริงหรือเปล่า พี่เขาบอกว่าตั้งแต่เอิร์ธเสียไปเอิร์ธก็มักจะโผล่มาให้คนในหอพักได้เห็นกันอยู่บ่อยๆ จนทำให้ผู้เช่าหลายๆคนอยู่กันไม่ได้แล้วก็พากันย้ายออกไปจนเกือบหมด เมื่อได้ยินแบบนั้นคุณต้นเข่าอ่อนแทบยืนไม่อยู่เลยครับเข้าใจเรื่องราวทั้งหมดได้ในทันทีว่าสิ่งที่ตัวเองเจอมาตลอดหลายปีมันคืออะไร ซึ่งตอนที่ย้ายออกมาคุณต้นก็มีโอกาสได้พูดคุยกับเพื่อนคนเดิมนะครับเพื่อนคนที่ย้ายออกไปก่อน เพื่อนได้เล่าให้ฟังว่าสาเหตุที่เพื่อนอยู่ไม่ได้ก็เพราะว่ามีอยู่คืนหนึ่งครับระหว่างที่เพื่อนกำลังนอนอยู่เพื่อนก็ได้ยินเสียงผู้หญิงคนนี้เหมือนกัน เธอคนนั้นทะเลาะกับแฟนแล้วก็ปิดประตูเสียงดังมาก เพื่อนด้วยความรำคาญเพื่อนก็เลยเปิดประตูออกมาตั้งใจว่าจะว่ากล่าวตักเตือนสักหน่อย แต่ในจังหวะที่ผู้หญิงคนนั้นวิ่งผ่านหน้าของเพื่อนไป เพื่อนก็ได้เห็นว่าที่บริเวณท้ายทอยของเธอมีความผิดปกติครับเพราะว่ากะโหลกส่วนนั้นเต็มไปด้วยเลือดและแตกหักจนสามารถมองเห็นสิ่งที่อยู่ด้านในได้ทำให้เพื่อนรู้ได้ทันทีว่าเธอคนนี้ไม่ใช่คนอย่างแน่นอน ซึ่งเจอแบบนั้นเพื่อนก็อยู่ไม่ไหวครับก็เลยตัดสินใจย้ายออก หลังจากเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเวลาก็ผ่านไปหลายปี คุณต้นได้มีโอกาสผ่านไปที่หอพักแห่งนี้อีกครั้งและได้พบว่าหอพักยังคงเปิดให้บริการอยู่แต่ตัวตึกเองได้มีการปรับปรุงและก็ทาสีใหม่ ซึ่งน่าจะเกิดจากที่เจ้าของได้เปลี่ยนมือไปเรียบร้อยแล้วซึ่งก็ไม่รู้ว่าผู้เช่าคนใหม่ที่เข้าไปอยู่นั้นยังคงได้พบเจอเรื่องราวแปลกๆเหมือนที่คุณต้นได้เจอหรือเปล่า และนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดที่ผมหยิบยกมาเล่าให้เพื่อนๆฟังในวันนี้ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆเรื่องราวเรื่องนี้สนุกมากเลยใช่ไหมครับ ส่วนตัวผมเองนั้นคิดว่าเรื่องราวของหอพักก็ยังคงเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจและน่าติดตามอยู่เสมอนะครับ เพราะว่าเพื่อนๆหลายๆคนที่ฟังกันอยู่ในตอนนี้ก็คงอาศัยอยู่ในหอพัก ตัวผมเองก็เช่นเดียวกันครับผมเคยมีประสบการณ์ผ่านหอพักมาหลายๆที่ตั้งแต่สมัยตอนที่เรียนจนมาถึงทำงานแต่ผมก็ยังถือว่าโชคดีนะครับที่ไม่เคยพบเจอเรื่องราวหลอนๆแต่อย่างใดและผมก็ไม่อยากเจอด้วยนะครับ เพื่อนๆล่ะครับมีประสบการณ์เกี่ยวกับที่พักกันบ้างหรือเปล่าถ้าอยากให้ผมนำมาเล่าให้เพื่อนๆคนอื่นได้ฟังส่งเรื่องราวของเพื่อนๆมาที่ Email ด้านล่างได้เลยนะครับและเพื่อนๆคิดเห็นว่ายังไงบ้างกับเรื่องราวเรื่องนี้คอมเมนต์บอกกันไว้หน่อยนะครับ และก่อนที่จะจากกันไปผมขอรบกวนเพื่อนๆหน่อยนะครับช่วยกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังมาจนถึงตอนนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ